สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันนะคะ วันนี้เรามีเอ่อบันทึกการนำเสนอผลงานครบรอบ หนึ่ง ปีของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ซึ่งคนเน้นเรื่องการสร้างผลกระทบให้เกิดขึ้นจริงในสังคม หรือที่เรียกว่า real world impact เนี่ยแหละค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นการมองภาพรวมที่น่าสนใจมากนะครับ ว่าสถาบันใหญ่อย่างมหิดลเนี่ยเขาพยายามจะเชื่อมโยงสิ่งที่ทำอยู่ภายใน ให้มันเกิดผลลัพธ์จริง ๆ กับข้างนอกยังไงบ้าง
ค่ะ เราจะมาคุยกันว่าจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้ มีอะไรที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็กลยุทธ์สำคัญที่ใช้ขับเคลื่อนคืออะไรบ้างในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ คือคือเป็นการมองภาพใหญ่เลยนะ ว่าความพยายามเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องข้างในอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้สู่สังคมภายนอกด้วย
ถ้ามองจากข้างในก่อนเลย การปรับปรุงการทำงานนี่ ดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะคะ อย่างเรื่องเออการใช้ระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบเลย พร้อมลายเซ็นดิจิตอลหรือ e-signature นะคะ
อ๋อใช่ครับ
เห็นว่าช่วยให้งานคล่องตัวขึ้นมากเลย
ใช่ครับ การลดขั้นตอนเอกสารกระดาษลงไปเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่สะดวกขึ้นนะ แต่มันคือการปรับโครงสร้างพื้นฐานการทำงานให้ทันสมัยขึ้น ซึ่งอันนี้จำเป็นมากเลยสำหรับการขับเคลื่อนโครงการใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน
ค่ะ อย่างเช่นโครงการ เอ็ม ยู Bio Living Plant ที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวอย่างชัดเจนมากคือโครงการ เอ็ม ยู Bio Living Plan นี่แหละครับ
โครงการนี้ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ โรงงานผลิตยาชีววัตถุของตัวเองเลย
ใหญ่และสำคัญมากครับ เพราะนี่คือการสร้างเอ่อความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงเลยนะ ตั้งแต่งานวิจัยไปจนถึงการผลิตยา หรือแม้กระทั่งเซลล์บำบัดได้เองในอนาคตอันใกล้นี้เลย
อือหือ
ถือเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มีนัยสำคัญต่อวงการแพทย์ และก็สาธารณสุขของประเทศเราเลยครับ
พอพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานแล้ว การดูแลคนทั้งบุคลากรทั้งนักศึกษา ก็เป็นอีกเรื่องที่เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ มีการดูแลเรื่อง well-being อย่างจริงจังค่ะ
ครับใช่ครับ
ทั้งการฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ หรือว่าการปรับสวัสดิการให้ครอบคลุมถึงคู่สมรสเพศเดียวกัน อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ การปรับสวัสดิการให้เท่าเทียมเรื่องเพศสภาพเนี่ย มันก็สะท้อนการปรับตัวให้เข้ากับบริบทสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนเรื่อง well-being อื่น ๆหรือการให้ส่วนลดค่าเทอมบุตรหลานที่
ค่ะ
เอ็ม ยู ไอ ซี หรือสาธิตนานาชาติ อันนี้ก็เป็นการลงทุนกับคน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรอยู่แล้วละครับ
แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะที่เข้ามาช่วยเสริมศักยภาพของคน มีอะไรที่น่าจับตาบ้าง เห็นมีพูดถึง เอ ไอ กับบล็อกเชนด้วย
มี Marves ครับ Marves นี่เป็นเหมือนเอ่อสนามทดลอง เอ ไอ หรือ เอ ไอ Sandbox ของมหมหิดลเองเลย ให้คนในได้เข้ามาทดลองใช้ มาเรียนรู้เทคโนโลยี เอ ไอ ได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องกลัวอะไร
อ๋อ ค่ะ
ส่วนบล็อกเชนที่น่าสนใจคือการนำมาใช้กับการเข้าถึง แล้วก็แชร์ประวัติสุขภาพระหว่างโรงพยาบาลในเครือข่ายของมหิดลเอง
อือหือ อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องข้อมูลกระจัดกระจาย ไม่เชื่อมต่อกันทำให้การดูแลผู้ป่วยมันต่อเนื่องขึ้น ปลอดภัยขึ้นด้วย แล้วก็มีแผนจะใช้กับ digital transcript ของนักศึกษาด้วยนะ
ค่ะ
ก็เป็นการมุ่งสู่ digital transformation ที่ที่ชัดเจนมากครับ
ทั้งหมดนี้ก็น่าจะส่งผลดีต่อภารกิจหลักด้านวิจัยแล้วก็การศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อย่างแนวคิดที่เรียกว่า Synergy Research เนี่ย ก็คือการพยายามเชื่อมโยงงานวิจัยภายในวิทยาเขตต่างๆ แล้วก็กับภายนอกด้วย
อ๋อ ค่ะ
เช่น การสร้างแพลตฟอร์มให้ใช้เครื่องมือวิจัยราคาสูงๆ ร่วมกับ สวทช เพื่อลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด หรือการปรับปรุงกระบวนการขอทุนวิจัยให้มันเร็วขึ้น อันนี้ก็ช่วยให้นักวิจัยทำงานได้คล่องตัวขึ้นเยอะเลยครับ
ในมุมการศึกษาล่ะคะ การ empowering learners หรือการเสริมพลังให้ผู้เรียนนี่ มีแนวทางไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับ แต่ที่น่าสนใจคือการพยายามให้ความสำคัญกับประสบการณ์นอกห้องเรียนมากขึ้น อย่างเช่น การให้หน่วยกิตสำหรับกิจกรรมนอกหลักสูตร ที่เรียกว่า จี อี plus
ค่ะ
หรือการพัฒนา Skills Transcript ควบคู่ไปกับ Academic Transcript เพื่อให้แบบผู้ประกอบการหรือคนข้างนอกเห็นทักษะจริง ๆ ที่นักศึกษามี ไม่ใช่แค่เกรดในกระดาษอย่างเดียว
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีการนำ เอ ไอ มาช่วยแนะแนวการเรียนต่อด้วยนะ อะไรแบบนี้
ฟังดูเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ ทั้งภายในทีนี้ผลกระทบสู่ภายนอกหรือ real world impact ที่เป็นหัวใจหลักของเรื่องนี้ล่ะค่ะ มีตัวอย่างไหนที่เห็นภาพชัด ๆ บ้าง
ชัดเจนมากครับ อย่างที่วิทยาเขตอำนาจเจริญเนี่ย มีโครงการเข้าไปช่วยพัฒนาผ้าทอมือลาย ตะขอสลับเอื้อของชุมชนเลยนะ
ค่ะ
จากเดิมที่ชาวบ้านอาจจะมีรายได้แบบหลักร้อยต่อเดือน กลายเป็นหลักหมื่นได้เลย อันนี้คือผลกระทบที่วัดผลได้จริง หรืออย่างหลักสูตรเกษตร ก็มีการส่งนักศึกษาไปฝึกงานถึงออสเตรเลีย ได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็รายได้จริง ๆ กลับมา
โห การสร้างผลกระทบในพื้นที่แบบนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มีที่อื่นอีกไหมคะ
ทางที่เขาเคลมว่าเร็วขึ้น สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โห เร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ ใช่ครับ แล้วก็กำลังมุ่งสู่การเป็น Eco and Smart Campus ด้วย นอกจากนั้นยังมีการสร้างความร่วมมือระดับนานาชาติ เพื่อไปช่วยสร้างศักยภาพให้ประเทศอื่น
อืม
อย่างกรณีที่ไปช่วยพัฒนาระบบการแพทย์ที่ประเทศซามัว ที่เขาเรียกว่า medical diplomacy นะครับ คือไม่ใช่แค่ไปให้ความช่วยเหลือนะ แต่ไปช่วยสร้างความสามารถให้เขาดูแลตัวเองได้ในระยะยาวด้วย
ฟังดูโครงการหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งภายใน ภายนอก ทั้งในประเทศต่างประเทศ การสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็เห็นภาพรวมนี่ คงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า one message one voice many channels คือมีสารหลักเดียวกัน สื่อสารด้วยท่าทีทิศทางเดียวกัน แต่ว่าผ่านหลายช่องทางมากๆ
ค่ะ
ทั้งการทำ town hall ภายในองค์กร การสื่อสารผ่านสื่อภายนอก แล้วก็การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรอื่น ๆ เพื่อสร้างแบรนด์และการรับรู้ที่มันสอดคล้องกันไปหมดนะครับ
ฟังทั้งหมดแล้วเห็นความพยายามรอบด้านมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งปรับปรุงภายใน ใช้เทคโนโลยี พัฒนาคน เชื่อมโยงงานวิจัยกับการศึกษา แล้วก็สร้างผลกระทบสู่ภายนอกจริง
ครับ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่แค่แบบหอคอยงาช้างนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสังคมจริง ๆ
ๆ ค่ะ
แต่ถ้าคำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือว่า ในระยะยาวเนี่ย มหาวิทยาลัยจะสร้างสมดุลยังไงระหว่าง การรักษาความเป็นเลิศทางวิชาการภายใน กับการสร้างประโยชน์ที่ยั่งยืนแล้วก็วัดผลได้จริง ๆ สู่โลกภายนอก ให้มันเดินหน้าควบคู่กันไปได้อย่างต่อเนื่อง
เป็นคำถามสำคัญที่น่าสนใจ ทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกที่เรานำมาคุยกันก็มีเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะช่วยให้เห็นภาพความเคลื่อนไหว และก็ความพยายามสร้างผลกระทบของมหิดลได้ชัดเจนขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ